ยังกระเทเล่ตลอด ไปยัง
ไปแล้วครับ
สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ จะพาท่านนะครับมาถอดเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น นะ เวลาเราจะถอดโซ่ราวลิ้นนะครับในเครื่องเวฟ125คาบูตัวนี้นะครับก็คือเราจะต้องเปิดฝาครอบล้อแม่เหล็กหรือฝาครอบจานไฟออก นะครับทีนี้พอเราเปิดออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามก็คือว่า ผมจะเอาโซ่ราวลิ้นเส้นนี้ออก เนี่ยนะโซ่ราวลิ้นเส้นนี้มันยืดเกินพิกัดแล้วนะครับ ผมจะเอาโซ่ราวลิ้นเส้นนี้ออก ผมต้องถอดล้อแม่เหล็กออกไหม เดี๋ยวผมให้ท่านใช้เวลาคิดนิดนึง ผมถามเฉพาะเครื่องตัวนี้นะท่านไม่ต้องคิดไปไกลถึงตัวอื่นนะครับผมเอาเฉพาะตัวนี้ ท่านคิดว่าถ้าผมจะถอดเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเส้นเนี้ย ผมต้องถอดล้อแม่เหล็กออกไหม คำตอบก็จะมีทั้ง ต้องถอดไม่ถอดแล้วมันจะเอาออกยังไง นะผมว่าคิดว่าส่วนใหญ่จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ถอดแล้วมันจะเอาโซ่ออกยังไง นะ คนที่ทำงานอยู่บ่อยๆนะครับทำงานแล้วมีสติใช้สติปัญญาพิจารณาไป ไม่ได้ทำอะไรซ้ำซากเหมือนเดิมนะครับก็จะเกิดความคิดที่แตกฉานออกไป นั้นถ้าท่านยังไม่มีคำตอบผมก็จะตอบให้ว่าไม่จำเป็นต้องถอดล้อแม่เหล็กครับ เพราะว่าการถอดล้อแม่เหล็กก็คือท่านต้องถอดน็อตตัวนี้ พอถอดน็อตตัวนี้เสร็จปุ๊บท่านจะต้องไปเอาตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟมาดูด ซึ่งเวลาใช้ตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟเครื่องมือเนี่ยจะต้องไปยันที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยง นะถ้ามันแน่น ก็มีโอกาสสูงที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยมันจะบานออก ท่านก็บอกว่าจะไปยากอะไรก็คลายน็อตตัวเมียตัวเนี้ยให้มันเสมอกับปลายเพลาข้อเหวี่ยงไว้เพื่อป้องกันปลายตัวเนี้ยมันบานออก ผมก็บอกว่าไม่ต้องถอดให้เสียเวลาเลยครับไม่ต้องไปใช้อะไรมาลองเลยทั้งสิ้น นะทำงานขอให้มีเทคนิค นะครับมีเครื่องมือพื้นฐานให้ครบ เดี๋ยวจะหาว่าโม้เยอะทำให้ดูเลยดีกว่านะครับมันเอาออกไม่ได้นะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันยังติดไอ้ตัวนี้อยู่นะครับสะพานกดโซ่ แล้วตัวเนี้ยมันจะติดตัว ล็อกลูกปืนข้างข้อเหวี่ยง กับตัวประคองไม่ให้โซ่เนี่ยหลุดออกจากฟันเฟืองแต่ผมก็มีเทคนิคและวิธีในการทำงาน นะผมถือว่าครูบาอาจารย์สอนผมมาดีนะครับนะ ผมจะใช้บล็อกเล็ก บล็อกชุดเล็ก ถ้าคุณบอกที่ร้านคุณไม่มีก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมนะครับนะบล็อกชุดเล็กแล้วผมจะใช้อันนี้เรียกแม่เหล็กสายอ่อน นะอันนึงก็100 กว่าบาท200 กว่าบาทแล้วแต่นะครับ เขาบอกว่าทำงานต้องมีเทคนิค ผมจะเอาบล็อกเล็กเบอร์10ใส่เข้าไปก่อน นะแล้วก็เอาด้ามต่อสั้นนะครับใส่เข้าไป พี่ยุ้ยไม่ต้องเอียงหรอกพี่ยุ้ยก็จับภาพอยู่แค่นั้นแหละครับ เขาไม่สามารถเห็นได้ทุกซอกหรอก นะเรียบร้อยนะครับผมก็จะคลายนะครับไอตัวล็อกที่มันเป็นกดลูกปืนเขาเหวี่ยงข้างซ้ายกับล็อกกันโซ่มันหลุดออกจากเฟืองปลายเพลาเขาเหวี่ยงก็คลาย ผมจะคลายแค่พอประมาณนะครับผมไม่ได้คลายเพื่อเอาน็อตมันออกนะครับคลายพอประมาณตรงนี้ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่เดี๋ยวท่านได้เทคนิคจากผมไปเนี่ยท่านก็ลองไปทำดู พอคลายเสร็จปุ๊บทีเนี้ยผมก็จะเขี่ยวโซ่ราวลิ้นออกมาได้แล้วครับจะไม่ติดอะไรแล้วครับ เดี๋ยวใช้แม่เหล็กสายอ่อนดูดเลยก็แล้วกัน นะมันจะเสียเวลาน้อยลงนะครับความเสี่ยงในการทำงานที่ปลายเพลามันจะบานออกก็น้อยลงนะครับ จะเอาบล็อกชุดเล็กออก เนี่ยครับแค่นี้ครับผมก็เอาโซ่ราวลิ้นออกมาได้อย่างนี้แล้ว นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแค่โซ่นะครับนะ เวลาประกอบกลับก็เหมือนเดิมนะครับคือเราก็ไปเอาโซ่เส้นใหม่มาแล้วเราก็จัดการใส่เข้าไป นะแล้วก็ร้อยให้ออกมาทางนี้ นะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาไอ้ตัวล็อกลูกปืนข้างข้อด้านซ้ายเนี่ย กับไอ้ตัวล็อกกันที่ว่าโซ่มันจะตกจากเฟืองเนี่ยใส่กลับเข้าที่ตำแหน่งเดิม นะครับแล้วก็เอาลูกบล็อกเบอร์10เนี่ย สอดเข้าไป แล้วก็ใช้ด้ามต่อยาวนะครับของบล็อกชุดเล็กสอดเข้าไปในรูเพราะว่าล้อแม่เหล็กมันมีรูอยู่ แล้วเราก็จัดการขันให้แน่น นะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดจากการทำงานนะครับ นะ คลิปนี้ก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ความเสี่ยงที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงจะบาน ที่จะดูดแล้วเกลียวล้อแม่เหล็กรูดเลยก็จะไม่เกิด ท่านไม่ต้องถามผมนะครับว่าครูครับแล้วยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าท่านไปทำงานท่านก็ลองพิจารณาดูที่หน้างานเอาเองนะครับ อันนี้งานมันอยู่ตรงหน้าผม ผมก็เลยลองทำให้ท่านดูหนึ่งตัวอย่างหนึ่งเทคนิคในการทำงาน นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ก็หวังว่าท่านคงเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในระดับหนึ่ง ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ